มึงไม่เคยใส่เบอร์มือถือไอ้สัตว์ฮะ
โทรศัพท์
ปาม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  ปามปามปาม
มึงเคยใส่เบอร์มือถือ
ไม่เคยไม่เคย
มูถืออะ
เหมือนพวกหมูตู้แล้วชูสองนิ้วแล้วบอกนะจ๊ะ
โอ้โห
<laughs> ทำไมไม่ด่าโทนี่สตาร์กบ้างวะไอ้เหี้ย
โทนี่สตาร์กมันไม่ได้พูดนะจ๊ะ
มันชูสองนิ้ว
มันแค่ชูสองนิ้ว ก็มันแค่แค่ชูสองนิ้วแล้วพี่แน็กกราบโทนี่สตาร์กทำไมวะ
ดูสองนิ้วมันไม่ ไม่น่าเกลียดหรอก
<laughs> หนังมันดีหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยภาคสองมันก็กลางๆนะเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำไมถึงกราบโทนี่สตาร์กวะ
กูกราบทำไมไม่รู้ตอนนั้นอะ <laughs>
แล้วทำไม แล้วทำไมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วะ
มึงยังไม่เกิดเลยตอนนั้นกูยังเรียนมหาลัยอยู่เลยใจ
โห
เกิดแล้ว
คนนี้อะไรเด็กจังวะ
ดีว่าอยู่ข้างบน
ไม่มีหรอก
เฮียมีซิมอีกแล้ว
ดีว่าไม่มีจริงในโลก
ใครเข้ามาแล้วบอกด้วย
ไอ้พอน
เฮ้ย
แล้วใคร hook ดีว่าลงมาวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยในพอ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 ย
ใคร
ในพอยต์สองคนถอยกลับไปดิมีอ่ะไม่มีใครอยู่แล้วมันเข้าไปสี่คนแล้วไม่ใช่แค่สองไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โอ้ยรับรับ
ดีว่าหุ่นแตก
ไงอ้วน
เจอว่ะ
ไม่ต้องใช้เบอร์มือถือเหรอวะ
มึงรู้จักคำว่าเจียวไวเหรอวะ
โดนตันตันกูโดนสตันโดนหลับด้วยโอ้โหย
จบ เอาแต้มแพ้ไปแล้วกันตอนนี้จะได้จบจบไปเร็วๆนะ
ไอ้ใจเย็นตอนนี้ชนะกูมีแววอยู่
เอาแต้มแพ้ไปเลยตอนนี้
มีแววว่าจะชนะอยู่
ชนะดิวะพี่มันเจาะพอยต์สองเรา
มึงรู้จักเกียร์ไวปะล่ะ
อืม
เจ้าไว้ เจ้าไว้ อะไร จับเอาไว้
ไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเลยนะไอ้สัตว์
<laughs>
เหงาไอ้เหี้ย
เอ๊ะคนหนังเรื่องอะไร
เหี้ยไม่ให้คนอื่นเขาถามหน่อยวะไอ้สัตว์
ก็ไม่มีใครถามอ่ะ
เออกำลังจะพูดมึงไปเป็นช็อตช็อตช็อตแล้วใครจะถามทันนะ
แม่ง อ๋อรีบรีบอย่างนี้เขาเรียกว่าหล่น
วัดเหมือนเดิมวัดเหมือนเดิมไหมวัดเหมือนเดิมไหมวัดเข้าไว้เหมือนเดิมไหม
ตรงไหนอะไม่เห็น
โอ้โห
มาแล้ว
มึงอย่าโดนมันฮุกสิ
มันแล้วเอามันแล้ว
อีซิม อีซิมวาร์ปอีซิมอยู่ข้างบน
อืมเห็นแล้วริปเปอร์อยู่
แม็กซี่มันขึ้นไปได้ยังไงวะนั่นน่ะ
แม็กคีอยู่ข้างบน ฮิวฮิวหน่อย ตัวดูดแรงมากตัวดูดว่าย ตัวดูดแรงมาก
อืม
โอ้
เทเร
กูกำลัง
ยมันหน้า
ตเทเรตเซน
จะปล่อย
ทีมกู
ทรีกูมีเอาอ่ะ
กูกำลังจะปล่อยบ๊อบเลย
แอร์เฟียมึงซดยาก่อนแอร์เฟียมึงซดเดี๋ยวโถ่
แม็กซี่ครึ่งหลอดไอ้เหี้ยแม็กซี่เกือบตายสัตว์
แอร์เฟียมึงไม่ซดยา
ได้อยู่บ๊อบมาบ๊อบมาบ๊อบมา
บ๊อบต้องเข้าแล้ว
เอาไม่แข็งไว้เฮียปั่นอยู่นั่นน่ะ
โง่ไอ้สัตว์พวกโง่ไอ้เหี้ย หนีทำยี่อะไร
บ๊อบไปแล้ว
บ๊อบมันอยู่ไหนอะ
ไปแล้ว
ไม่ตอนที่มันยังไม่ไปมันอยู่ตรงไหน
นี่ยืนอยู่ตรงนี้ยืนตรงอยู่ตรงใจเลย
เก็บซิมทางซ้ายหน่อยจ้าซิมทางซ้ายฟรีฟรี
ยิงอยู่
ดีว่าหุ่นแตกครับ
ยิงยิงข้างบน
ใครทุบเลยวะน่ะ
ยิงเออยิงพอร์ตมันข้างบนให้หน่อยมันนานแล้ว
อะไรปอนตกใจเลยวะ
ทุบไอ้ต่อจ่อเลย โอ้ยแน็กไอ้เหี้ยมึงโหดจริงๆ
อะไรวะ
เหี้ยมึงดิบมึงดิบจริงๆ
เขาเรียกมวยไฟเตอร์กูอะปอน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งแท็กดีว่าตัวเล็กโหใจมึงเถื่อนจริง
มันก็ต้องแท็กมันไกลไง จะเข้าไปตีมันก็ต้องแท็กไปก่อน
เออเคยเข้าไปตีแล้วหรอบอล
ตีอะไรอะ
ตีเลย
ตีบุรุษเนี่ย
อีกแล้วเตรียมวาร์ปอีกแล้วเตรียมวาร์ปอีกแล้ว
ตีบุรุษไม่ได้ดูดบุหรี่เขาบอก
ถูกต้อง
เดี๋ยวปิด
วับวับวับ
ไอ้แม่มึงไงไอ้เหี้ย
สัตว์ใครสตันกูสัตว์เดี๋ยวกูเจอหน้ามึง
อยู่ไหนแล้วอีไทย
นั่นไงกูตายจนได้โดน hook สองรอบไปเด็กหี
ดีว่าดีว่าดีว่า
ใครก็ได้เข้ามาช่วยกูในพอยท์ที
go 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 อะไรอาณาอยู่บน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 เออเออพิธาคานาบนเออ
เออกินเดียบ๊อบมาสุดยอดมาก เออยังไงอีดอกฮะอีดอก
เออ ให้มันรู้ซะบ้างพิมพ์ไปพิมพ์บอก
เอออีดอกนะอีดอก
พี่พรแม่งเป่าอ้วนมาเนี่ยผมเกือบตาย
มันไป บอกมันไปว่าสู้ๆนะจ๊ะบอกเขาไป
เป่าอ้วนแปลว่าอะไร
ยิงมาให้มันกระเด็นมาหาผม
อ๋อยิงมายิงมา
รินริน
เมื่อไหร่กูจะไปฮอตสตาร์
ได้ดูเจ็ดแปดเก้าสักที
ไม่ชอบฮอตสตาร์ชอบ เอส โอ ดี สตาร์มากกว่า
เฮ้ย เหี้ยขนลุกเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยหนาวเฉยเลย
จะขนลุกทำไมบ่อยๆวะ
เหี้ยอยู่ๆก็หนาวไอ้เสีย
แน่
จะว่าเพื่อนน้ำมนต์หรือเปล่า
อย่าอย่าเดี๋ยวกูหล่น
ชนกันเองไม่ได้
เป็นไงล่ะหัวแตกไปโง่ไอ้เสีย What the fuck? Why you
รู้จักยนต์วาปะล่ะ
know that? มันว่าเพิ่งออฟไลน์ไป
ดีว่ามาข้างล่าง
ไปขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายเยอะขึ้นซ้ายเยอะ
อ้วนอยู่ล่างเอออ้วนแม่งหูผม
โอ้ยเยอะเยอะจริงเยอะจริง
มีใครทำอะไรกูได้หรอกเพราะกูอยู่ในจุดสูงสุดของ ห่วงโซ่อาหารแล้วไอ้แสบพวกเด็กเหี้ย
ตายซะอ้วน
ติมมันเล่นกับเหมยอยู่ตรง
อืมยิงไปเถอะ โปรเจกต์ไทยอย่างมึงหลบได้สบายๆแล้ว ใครเล่นเซนเอ่ย ไม่รู้เยอะเพราะ Discord แม็กครีข้างบนนี่อยู่
นี่
Discord โอ๊ยมันเลยยุงกัด
อย่าฮีพ่อเดี๋ยวฮีแม่มึงดิสัตว์ฮะ
ยุงกัดขากูว่ะคุณผู้ชม
ไอ้เฮียอะไรหึ
ไอ้เหี้ยลั่น อันเนี้ยลั่น
ไม่เป็นไรถือว่าใช้ได้อยู่
หล่น ยุงไอ้เด็กเหี้ยยุง
ช่วยด้วยเอื้อ
เอาโดนอะไรวะน่ะ
<laughs> โดนหีตอด
คน เอ เอฟ เค มึงก็ยิงเนาะโอ้
<laughs> สมควรยิงนะไอ้เหี้ย <laughs>
มีซิมแล้วมันเอาจังมาแทนแล้ว มันเดินลงล่างมันเดินลงล่าง
ยุงมาจากไหนครับ
ขึ้นทางซ้ายมันจะขึ้นทางซ้าย
ไฮนูนเหรออ้า
เออ
ไฟเซอร์อยู่ไฟเซอร์อยู่ซ้ายบนไฟเซอร์ซ้ายบน
ไฟเซอร์คือใครวะ
จังไอ้จังเออ
มันชื่ออะไร
เรียกไฟเตอร์ เรียกเป็นโมบ้าเลย
ไม่รู้ กูก็เรียกไปงั้นแหละ
ข้างล่างครับล่าง
<laughs>
หลังหลังตาเลีย
เหมือนที่กูเรียกไอ้เหี้ยนั่นแล้วมึงด่ากูอะ
ไอ้เหี้ยมันจะ
เรียกว่าอะไรนะ
วิเซนโซ
<laughs>
มันจะโถมแล้วมันจะโถมแล้วสามสิบวิ มันจะโถมแล้ว
ไอ้ที่ใจ
จินโซคาตาโน่ไอ้สัตว์
ที่น่าจะพามันตีทัน
มีแล้วพี่ มีตั้งนานแล้ว
ทุกคนเราก็มีอันตีเหมือนกันมีทั้งสี่ตัวกลัวอะไร
ไม่ใช่ไม่กลัวหรอก
อ่ะนี่ตายไปหนึ่งแล้วเห็นป่ะ Up in the air
เอ อ
หรือง่ายๆคือ Air Bieber นั่นเอง
เรียกง่ายว่าแอปอ่องอ
เฮ้ย What do you mean
อืม
Yeah
<laughs> เราเป็นเนี่ย
if you not the head yes
ไอ้สกูตว่ะสกูตว่ะ
กูจะช็อตแล้วสกูจะช็อตแล้ว
มาแล้ว
if you wanna say no what do you mean
โอ้เก็บจี้ไปแล้วระวัง
Hey yeah yeah And you wanna wait as well what do you mean
อีทายใครวะน่ะ
ไฮนูนอ้าวไฮนูนกูโดนกูเฉยเลย
นี่ไง โอ้สาวตัวมากันให้
ดูเพลย์เกมสวยๆจากผมได้เลยพี่
ใช่เหรอ
เอ๊ะ เป็นไง
<laughs>
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอฟเฟกต์อลังการว่ะ
พูดมาได้เฮงซวย
ไปสักหนึ่งเกมไป เกมท้ายไป